กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Yoys Official กันอีกครั้งนะวันนี้เนี่ยเราพามาเปิดร้านเบเกอรี่ร้านใหม่ของผมเองนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Bakery Simulator นะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็น demo version ที่เปิดให้เราได้ทดลองเล่นกันแบบฟรีๆในช่วง Steam Next Fest ตอนนี้นะครับก็มันเป็นเกมจำลองการเปิดร้านเบเกอรี่นะครับที่เขาว่ามันละเอียดแล้วก็สมจริงมากๆแต่ว่ามันจะเป็นจริงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันดูนะครับอ่ะ ก็ tutorial กันก่อนดีกว่านะเพราะว่าไม่รู้ว่าเกมจริงมันจะเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็น demo เนาะโอเค ฟอนต์มันอ่านยากมากคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเบเกอรี่นะครับในที่สุดความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณก็เป็นจริงแล้วคุณสามารถคุณเปิดร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองได้แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบความสด ใหม่ของขนมปังเบเกอรี่ให้กับทุกคนแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นมันมีงานอีกมากมายรอคุณอยู่นะครับต้องสร้าง เก็บประสบการณ์แล้วก็ เข้าสู่ประสบความสำเร็จในโลกของการทำขนมปังเบเกอรี่นะครับผม มีงานที่สำคัญหลายอย่างรอคุณอยู่นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเราจะสอนคุณนะครับคุณทำได้นะ you make it นะครับเอาโอเคมา The first order is waiting you ก็คืองานแรกรอเราอยู่นะครับมา โอ้โห เฮ้ยภาพก็ไม่แย่นะเนี่ยNow มาที่ board order กดคลิกซ้ายฟอนต์มันอ่านยากมากครับพูดตรงๆอยากจะ feedback ให้ทีมผู้พัฒนาแล้วครับ นี่คือที่ที่คุณจะเริ่มต้นวันของคุณนะครับในเมืองแห่งนี้เนี่ยมีร้านค้าอยู่นะครับซึ่ง มีออเดอร์ที่คุณต้องการนะครับมันจะมอบค่าประสบการณ์ให้คุณแล้วก็ มีร้านค้าที่ร่วมงานกับคุณอยู่โอเค5มิลเบเกอรี่กด R เพื่อไปต่อ ที่ด้านซ้ายนะครับจะเป็นรายชื่อร้านค้านะครับผม แล้วก็เมื่อทำภารกิจสำเร็จนะคุณจะได้รับรางวัลที่แตกต่างกันไปนะครับหลังจากนั้นในเกมคุณสามารถที่จะเลือก ออเดอร์ใหม่ๆได้โอเค ทางขวาก็คือแผนที่ในเมืองเหรอ คุณสามารถเช็คสถานที่ต่างๆที่จะสั่งออเดอร์ของคุณได้โอเค ทีนี้เลือก ออเดอร์นี้โอเค breakfast bun ก็คือขนมปังอาหารเช้าเหรอ เนี่ย after select order นะครับ มันจะปรากฏอยู่ที่ order board อ๋อโอเค ยังไงก็ตามก่อนที่คุณจะไปต่อนะครับให้ฉันสอนคุณเกี่ยวกับเรื่องของ หนังสือส่วนผสมจัดไป เปิดขึ้นมาโอ้โหกูงาน <laughs> โอ้ my god ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่คือส่วนผสม ที่คุณเรียนรู้แล้วนะครับในตอนนี้ มันยังไม่ยากสักเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงนะครับก็ทุกๆเลเวลนะคุณจะเรียนรู้สูตรขนมปังสูตรใหม่เรื่อยๆโอเค bun มันเป็นขนมอะไรวะ ทีนี้ให้เช็คส่วนผสมนะครับก้อนนี้จะเป็นแป้งสาลี50กรัมนะครับน้ำ20มิลลิลิตรนะฮะนม20มิลลิลิตรยีสต์2กรัมแล้วก็น้ำตาลอีก1โอเค ทีนี้ก็ถึงเวลาไปปรุงขนมปังไปทำขนมปังแล้วนะครับ โอ้โห step การทำแล้วไปเอาแป้ง200 องศาเซลเซียส 20-35 วิแล้วก็อบ 25-40 วิจัดไป คุณสามารถเลือกจำนวนที่จะทำได้นะครับ เอาสัก2โอเค เลือก2นะครับแล้วก็โอเคฮะมาเลือกแล้วไงอีก track receipt อ่ะโอเค โอ้ my god โคตรละเอียดเลยเดี๋ยวก่อนทีนี้อย่าตื่นเต้น <laughs> โอเคเหมือนมันรู้ว่ากูตื่นเต้น <laughs> Don't panic นะ คุณไม่ต้องจำ ทุกสูตรก็ได้เพราะว่ามันจะมีรายชื่อขึ้นอยู่ที่ด้านขวาจอนะครับ อ่ะมา ไปทำอะไรต่อตอนนี้กดเลข3เพื่อโชว์กับซ่อนโอเค ไปต่อ คลิกซ้ายที่ชามและยกมันมาชามนี่เหรอ กดแท็บเพื่อดูเมนูแล้วก็เลือกส่วนผสมนี้ใช่ไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าปรุงขนมนะครับที่นี่คุณสามารถซื้ออะไรก็ตามซื้อวัตถุดิบอะไรก็ได้ที่คุณขาดนะครับ มันจะมีแป้งสาลีมีลิควิดนี่คืออะไรวะสารเครื่องอะไรเหลวๆเหรอ แล้วก็อื่นๆโอเค กด R นะครับก็เลือกadd to cart คุณสามารถ ดูรายการสินค้าในตะกร้าสินค้าได้นะครับด้านล่างก็ถ้าเกิดเช็คคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วสามารถกดซื้อได้เลยโอเค ตอนนี้เงินติดลบ <laughs> บายอ่ะต้องขาดทุนก่อนว่างั้น เฮ้ยมันมาส่งตรงไหนนี่ แล้วนี่แสงอะไรนี่ อ๋อไม่ให้ไปเหรอ ทีนี้คุณให้ดูส่วนผสมแล้วก็เตรียมตัว ออเดอร์ของคุณ ที่ด้านล่างซ้ายจอนะครับจะมี คุณสามารถหาช้อน spoon นี่ใช่ช้อนไหม กด Q หรือ E อ๋อช้อน1กรัมช้อน5กรัมออกข้างล่าง10กรัมโอ้โห แม่ง <laughs> ช้อน500กรัม โอเค ทีนี้ก็เอาส่วนผสมใส่ชามนะครับหลังจากนั้นคุณสามารถหาเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับโดยการกด1 2 3เหรอบนคีย์บอร์ดนะครับ ไหนทำไงอันนี้เหรอโอเค แล้วยังไง collect needed ingredient to the bowl ไหนวะเราต้องไอ้นี่ก่อนปะ เดี๋ยวก่อนนะอย่างแรกจะเป็น น้ำ40 มิลลิลิตร ชิบหายละ อ๋องั้นผมเอาน้ำใช้40ใช่ไหม10 23 33ลดเหลือ5แล้วก็เหลือ1ก็จะได้ 40เรียบร้อยครับแล้วก็ แป้งสาลีอันนี้แป้งสาลีใช้100งั้นเราใช้100ป๊าบก็ให้ แล้วอะไรอีกวะ ไออะไรมันใช้อะไรวะยีสเหรอ นมอ๋อนม40มิลลิลิตรนม40 1 2 3อ๋อแล้วก็ยีสต์อีก4กรัม1 2 3 4แล้วก็น้ำตาลอีก2ฮัจ้าเรียบร้อยนำผสมไป ที่หม้อเขาเรียกว่า mixer bowl หม้อผสมเหรออ่ะนี่แน่ โอ้ my god mix 20-30 วิอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะ mixable เดี๋ยวนะมันตั้งเวลาได้ป่าวะ2 3 4โอ้โห โคตรน่ากินเลยเล่นไปหิวไป ซีดปากอยากเอาไปทำขนมปังกิน โอเคนะครับ เดี๋ยวเอากลางๆแล้วกันนะสัก30 วินะฮะ โอ้โหเอาหม้อไปวางก่อนได้ไหม จะได้มีมือว่างๆ30 วิ30 วิ เรียบร้อย Shape the mix dough เอาไปใส่แป้งโดเหรอ ทำไงวะ เดี๋ยวนะหาของแป้งโดอันนี้เหรอโลแป้งโดอ๋อ แล้วยังไงวะ อ้าว แล้ว ต้องเอาไอ้นี่มาอ่ะ เอ๊ะ เอาอ๋อต้องเอาถ้วยออกมาก่อน แล้วก็ ยังไงอ่ะนี่เหรอโอ้ทำไมมันสภาพมันดูอย่างนี้มันกินได้จริงมั้งวะเนี่ย Put the dough the forming board next the dough must be divided อะไรวะ มันให้เอาแป้งแล้วแป้งโดอยู่ไหน โอ้ยนี่มันเตาอบมันยังไม่เข้าตรงนี้ เกมมันบล็อกชัดเจนเลยว่าให้เข้าหรือไม่ให้เข้า ไหนวะหาก่อน ทำไงอ่ะอ้าว ไม่บอกอะไรกูเลยเหรอ F อ๋อนี่กด F เพื่อโชว์หรือ เปลี่ยนสูตร Change the mix dough into เอ๊ะ เพลงโคตรเพลินเลยครับคุณผู้ชม เหมือนเพลงไทยว่าเรามากเลยอ๋ออันนี้เจอแล้ว อันนี้ นี่เหรอ แล้วไง แล้วไงวะอ๋อ อันนี้ ทำรูปแบบของขนมใช่ไหม ก็เลือกเป็นอันนี้เนาะ โอ้โห อ๋อกด spacebar เฮ้ย ผมเริ่มชอบเกมนี้แล้วว่ะ <laughs> ออกมาเป็นชิ้นเล็กๆโอ้โห อ๋อต้องให้มันตรงกันโอเค เอ้ยแล้วอันนี้ ก็จะเป็นการหันมาเอาผิดทาง <laughs> กูขนมกูจะได้กินไหมเนี่ย แล้วก็อันนี้ เข้ารูปเหมือนนวดแป้งอ่ะเหมือนนวดแป้งอ่ะ อันนี้ เอ้ยจะ คือบางทีเมาส์มันหลอกเราถ้าเราเลื่อนขวามันจะเลื่อนไอ้นี่มันจะเลื่อนทางตรงข้ามครับต้องเลื่อนดีๆ ทำบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวจะได้ชิน เข้ารูปเสร็จแล้วทีนี้ยังไงอีก now you need ต้องการถาดนะครับเพื่อ เอาไปอบใช่ไหม อันไหนวะ นี่เหรอ อึ๊บ อึ๊บ แม่งกูทำตั้งใหญ่ออกมา2ชิ้นเลยนะ Put the tray on the oven อ๋ออันนี้ใช่ไหมเตาอบอ่ะ แล้วก็25 ถึง 40 วิจัดไป องศาเซลเซียสจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ200องศา น่าจะประมาณนี้วะ ปึ๊บ แล้วไม่กี่วิเนี่ยไม่บอกเวลากันเลยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นเบรเกอร์5 มิลเบเกอรี่อ๋อเดี๋ยวมันจะออกมาทางนี้ใช่ไหม แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันเสร็จแล้ววะ เสร็จยัง25พอดีโอ้โหสวยงาม ปิด เรียบร้อยขยะ เอาถาดกลับไปวาง แล้วก็ นี่วางเสร็จออเดอร์แรกโอ้โห มีออเดอร์เดลิเวอรี่นะเอาไปส่ง มีฉากโหลดโอ้ยมีเมืองแบบนี้จะบอกนะว่าออกไปในเมืองจริงๆ กดปุ่มแล้วเฮ้ยขับไปส่งเองด้วยเหรอเนี่ย โอ้อย่างเก๋เลยแต่เมืองไม่มีคนเลย อ้าวยังไงอะอ้าวเราไปไงวะเนี่ย อ๋อกดแท็บนะครับเลือก call อันนี้เหรอ เอาทำไมมันล็อกอ่ะ เปิด map นะครับอันนี้จะเป็นการปฏิเสธออเดอร์นะครับ คุณสามารถปฏิเสธออเดอร์ได้โดนปฏิเสธอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ้าคุณติดหรือเคลื่อนไหวไม่ได้กด reset position โอเคครับ use reset position อ่ะปึ๊บ อันนี้ระบบมันให้เลือกเนาะ โอเค ที่ minimap นะ คุณจะเห็นถนนของเมืองนะครับ ร้านเบเกอรี่เนี่ย รอการ ขนส่งขนมของคุณอยู่นะครับ ไปที่จุดสีแดง นะครับเดี๋ยว moving โอเค จุดสีฟ้าในแผนที่คือเรานั่นเอง แต่เมืองมันร้างไปหน่อยเนาะ เอ้ย ติดอะไรวะ เอา ไม่ให้กูไปเฉย อย่าชน ในรถมีขนม เท่าไหร่วะเลี้ยวไม่ได้อ๋อมันให้ตรงอย่างเดียวโอเคแม่งตั้งเป็นบล็อกใสไป หรือว่ามันเป็น demo มาเลยแบบไอ้นี่ไม่ได้เหรอไม่เลยแบบไม่ให้อิสระ โอเค เลี้ยวขวา กูขับรถเป็น GTA เลยชีวิตจริงขับรถแบบนี้นี่ตาย มาแล้วมาแล้วครับขนมมาส่งแล้ว ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าเดี๋ยวขนมกระเทือนขนมกระเทือน สวัสดีครับพี่เอาขนมมาส่งครับ อ่ะไม่ต้องจอดเต็มคันด้วยอ่ะ กด R เรียบร้อยครับ อะไรวะเนี่ย Progression อ๋อก็จะปลดล็อกอันนี้จะปลดล็อกอ๋ออันนี้จะปลดล็อกตอนเกมเต็มโอเค นะครับยินดีด้วยนะครับคุณทำออเดอร์แรกสำเร็จแล้วนะครับคุณก็จะเรียนรู้การทำขนมต่อไปนะครับ เฮ้ยเกมมัน work มากครับคุณผู้ชม demo น่าจะมีแค่นี้ป่ะ Start a new day โอเคมันก็จะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ เกม Bakery Simulator นะฮะเฮ้ยผมชอบว่ะเกมเต็มออกผมน่าจะซื้อนะเฮ้ยมันมีน้ำมันมีส่วนผสมใหม่มาด้วยมีนม มีเกลือทะเลมาด้วยโอเคเดี๋ยวตัวแรกนะฮะเราทำออเดอร์แรกก่อนนะเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะมาเล่นต่อเฮ้ยผมเริ่มติดใจละเริ่มติดใจละเดี๋ยวกูจะเป็นเจ้าแห่งร้านขนมปังเป็นเจปังเป็นเจปัง <laughs> โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับดูซิว่าผมจะหยิบเกมอะไรมาเล่นอีกแต่ว่า Bakery Simulator เนี่ยน่าจะมีอีกน่าจะมีอีกเดี๋ยวผมน่าจะกลับมาเล่นนะชอบผมชอบเลยแบบนี้มากแบบ วันทำงานเนี่ยเครียดๆกับการทำงานมากพอแล้ววันหยุดมาเปิดร้านขนมตัวเองถึงจะไม่ใช่ร้านขนมจริงก็ตาม <laughs> โอเคสำหรับคนที่ดูแล้วชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดวิดีโอตัวใหม่ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรให้ดูกันอีกนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม